สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ก็พามาเก็บถั่วอีกแล้วนะคะ ถั่วฝักยาว เมื่อวานก็เก็บไปแต่ว่าวันนี้มันก็โตเร็วมากนะคะ ซึ่งน้องสาวกำลังเก็บอยู่นะคะ ต้องเก็บเก็บไปขายค่ะคุณผู้ชม ต้นหนึ่งเนี่ยก็ดกมากคุณผู้ชมคะ ค่ะดีตรงที่เขา เขาแก่ แก่ไม่พร้อมกันนะคะโตโตไม่พร้อมกันเนี่ยค่ะนี่อยู่สูงๆเนี่ยกำลังดีเลยเนี่ย สูงสูงขึ้นไปเนี่ยยื่นไม่ถึงก็แก่แล้วนะคะคุณผู้ชม คือไม่ต้องปลูกเยอะมากเขาก็ออกเยอะมากคุณผู้ชมคะถ้าเราไม่เอาไปขายแบบตลาดหลายๆจุดนะ มันกินไม่ทันแน่ๆค่ะถ้าปลูกเยอะๆนะคะ นี่แค่ปลูกแค่พื้นที่นี้เดียวเองนะคะ นี่ค่ะ น้องสาวนะคะคุณคุณแม่ทองคำนะคะสวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะ
กำลังทำอะไรอยู่คะ
เก็บถั่วค่ะ
เก็บถั่วเอาไปขายใช่ไหมคะ
ค่ะ
เอ่อคุณแม่ขายกิโลเท่าไหร่คะ
ขายเป็นกำกำละสิบบาท
กำละสิบบาทนะกำหนึ่งคงประมาณสองร้อยสองร้อยกรัมได้เนาะ เอ่อโชว์ให้ดูหน่อยสิบบาทประมาณไหนคะคุณแม่กำให้ดู
สิบบาทประมาณสิบกว่าลูก หนึ่งหนึ่งกำมือ
นี่นะคะ กูก็ได้เยอะนะคะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าในตลาดสดเนี่ยยี่สิบบาทเลยนะคะนี่ใน ในหมู่บ้านนะคะคุณผู้ชม ดกมากๆเลยค่ะ โอบลานตาลคุณผู้ชมค่ะ งามบ่ค่ะ งามเหมือนคนปลูกเหรอคะคุณผู้ชม ดิฉันถ้าเกิดมามาที่สวนนะคะก็จะเก็บกินนะคะคุณผู้ชม มันอร่อย นี่ค่ะ คุณผู้ชมคะถ้าอยู่ใกล้นะคะ อยากได้ถั่วไปตำนะคะ ทักมาได้นะคะ มาเลยค่ะที่บ้านน้องหินนะคะ รับรองภายในหนึ่งสองอาทิตย์เนี่ยมีให้ตำแน่นอนสดๆจากต้นนะคะคุณผู้ชม สดๆจากต้นเลยค่ะ เนี่ยเขากำลัง กำลังโต ไล่ๆกันนะคะ สูงๆอ่ะยื่นเอาด้วยนะสูงๆเห็นปะ นี่ค่ะคุณผู้ชมเล็กๆน้อยๆเนี่ยกำลังออก ฝนก็มานะคะเขาก็ชอบมากเลยค่ะ ฝนก็กำลังตก ทำให้ดินอ่ะชุ่มฉ่ำ นี่ใส่ปุ๋ยขี้วัวอย่างดีนะคะคุณผู้ชมปลอดสารพิษค่ะ ไม่ฉีดยาค่ะคือ พวกเรามีวัวนะคะมีไก่ด้วยเอา เอาปุ๋ยมาใส่ ปุ๋ยขี้วัวแล้วก็ขี้ไก่อะค่ะมาใส่เขาก็จะงามงามงามของเขาเอง วันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะที่รับชมอุ้ยแมลง วันนี้ก็ขอลา ไป ไปขายถั่วก่อนนะคะคุณผู้ชมขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะบาย
วันเก็บไปหลายบ่วัน
เก็บไปประมาณสองกรัมได้ โอเคค่ะคุณผู้ชม แม่ทองคำก็กำลังเก็บ
หักเอาเบิดแล้วเหรอผักเกษตร ไปมาหักเอาผักเกษตรนี่มันหักเอาไปเบิด
ไอ้ มันแก่หมดแล้ว โอเคบายพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบาย